ใครดูแลป่าอุทยานทางเหนือก็ใช้ชุดอยู่แค่นั้นมันดับไฟไม่ทันแล้วก็ยาระดมขน
ภัยจำนวน 471,000 บาทเศษคมโรงเรียนในจังหวัดสงขลาได้รับพระราชทานโต๊ะเก้าอี้พจของจังหวัดของอนุมัติให้ใช้วงเงินทดลองราชการและเข้าถึงประชาชน โดยการเร่ง 115 แห่งวงเงิน 78 ล้าน7แสนบาทเศษเหลือผู้ประสบภัยทางด้านสาธารณสุข อื่นๆก็ได้ดำเนินการบรรเทาทุกข์
ความเสียหายและการให้จะเป็นเสียหายแต่เพียงบางส่วน
เขาอาจจะต้องไปใช้อย่างอื่นเขาไปติดขัดตรงไหนนะ คงจะเหมือนกันทุกที่
ด้านศาสนาและวัฒนธรรมได้รับการจัดสรรงบประมาณ 7,787,086,700 บาทอยู่ระหว่างดำเนินการพัทลุงก็จะมีส่วนที่น้ำเข้าเป็นจำนวนมากงบประมาณจากต้นสังกัด 814,000 กองทุนช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม
ลูกผมหมดทุกคนเลย แต่ว่าผมจะไม่สบตาเด็กๆเนี่ยเราจะดูที่แววตาเขาผมที่รัฐมนตรีเกษตรฝากผมว่าคือฝากว่าเพิ่มเติมว่าแต่ละส่วนที่ของเกษตรก็จะส่งมาตอนนี้ชั้นอะไรนะลูก ฮะ
โอค่ะ
ประถมปีที่6
เป็นคุณครูประจำชั้นของ
คุณครู เขาเป็นไงบ้างเลยคุณครูฮะช่วยอธิบายลูกศิษย์คนนี้หน่อยนะ
เด็กหญิงจิรพัฒน์ พิมพ์สุวรรณค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
ป.5 ค่ะ
อ๋ออีกกี่ปีถึงจะรับพระราชทานปริญญา
กำหนดการจากปีที่แล้วก็กันยาค่ะ
หนูเรียนที่ไหนนะ
มอ.ปัตตานีค่ะ
มอ.ปัตตานี
ค่ะ
โอเค หรือความเสียหายน้อยลง ถึงจะโอเคแต่ถ้าทุกอย่างยังแปะเอียนะผมว่าท่านต้องส่งเสียเขาได้ อยู่แล้วกฎหมายเลยใช่ไหมครับท่านผู้ว่า แต่ไม่ใช่คุณไม่ใช่ทหารบอกว่า ผู้การผมขอคนสั่งให้ไปนู่นหมดแล้วผมไม่มีคนแล้วท่านสั่งให้ผมไปนู่นแล้วกระบี่แล้ว เนี่ยไปปรึกษาเขานะ เขาตำแหน่งอะไรเนี่ย
ผู้บังคับกองพันทหารขยัน
เป็นผู้พันเนี่ย นะครับแต่ก็ยังดีนะคุณครูครับที่ไป แห่งอำเภอใช่ไหม